สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ทักทายกันเนาะค่ะ หลังเลิกงานเนาะ เลิกงานมาแล้วกะเข้าสวนค่ะพี่น้อง เข้าสวนไปหดน้ำผักเนาะ ที่จริงมันต้องหดทั้งเช้าทั้งแลงเลยค่ะ เพราะว่าอากาศเพิ่นร้อนจัดเนาะค่ะ คือแบบร้อนเลยแหละ ตื่นขึ้นมาตี 4 ตี 5 นี่เริ่มร้อนแล้วนะคะ ไปเฮ็ดงานเนาะ แต่ว่าตีก็บ่สบาย เห็นบ่ <coughs> อากาศยามมื้อแลงนะคะ บางมื้อก็สิเย็นอยู่เนาะ แบบบางทีตีเปิดพัดลมนะคะ มันก็สิแบบอายความเย็นมันเข้ามา พอตีเปิดหน้าตรงหน้าต่างหมดเลยเด้ บัดทีนี้ยามคืนมันเย็นจักหน่อย พอนอนหลับเนาะ แต่เช้ามามันก็ร้อน บัดทีนี้ตีก็เริ่มบ่สบายแล้วเนาะ <coughs> หน้าตรงหน้าต่างต้องหาแนวมาปิดค่ะ มันแสงเข้ามาร้อน เปิดแอร์ก็บ่อยู่จ้ะ นั่นล่ะเนาะ ก็ <coughs> มื้อนี้เนาะ ตีก็ติดตามข่าวเนาะค่ะ ตื่นขึ้นมาแต่เช้า ก็สวยพี่น้องแหละค่ะ แต่ว่าเช้าทางบ้านตีเนาะ มาเห็นข่าวพี่น้องเอ้ย เนาะ ในฐานะตีเป็นลูกหลานคนศรีสะเกษเนาะค่ะ ได้ยินข่าวแบบนั้นน่ะ ก็สลดใจเนาะ ก็สำหรับบ้านตีนะคะ ก็ถือว่าอยู่ไกลเติบอยู่ เพราะว่าหมู่บ้านตีนะคะ มันติดเขตร้อยเอ็ดเนาะค่ะเนาะ แต่จั่งใดจั่งใดมันก็เฮ็ดให้เฮารู้สึกแบบหดหู่ใจนะคะ เพราะมันอยู่เนาะ อยู่จังหวัดบ้านเกิดเฮาเนาะค่ะ ตีก็ขอเป็นส่วนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ขอแสดงความเสียใจกับผู้ประสบภัย ผู้ที่เสียชีวิตเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทหารเพิ่นเนาะจ้ะ ที่เพิ่นปกป้องชายแดนไทยเฮาเนาะ เฮ็ดงานไปก็บ่เป็นอันเฮ็ดอันทำจ้ะ พุบพุบโพโพ ถ้าพักแหน่กะมาเปิดข่าวเบิ่งเลยจ้ะ อันนี้มีแมงลักกับโหระพาเด้อจ้ะพี่น้อง ที่สิเอาแช่แข็งค่ะ แต่ว่าใบมันบ่งามดอก ใบมันเป็นด่างๆแบบเนี้ยเนาะ ตีกะ ช่วงนี้กะบ่ได้พาพี่น้องเข้าป่านะคะ เพราะอากาศมันแห้งคักเนาะ เห็ดมันก็คือสิบ่เกิดนะคะ ก็เลย เนี่ย มีหยังก็เฮ็ดอัปเดตสถานการณ์ข่าวๆกันเนาะ ตีก็บ่ได้เฮ็ดคลิป ก็เบิ่งข่าวนะคะ ติดตามข่าว ว่ามันสิจั่งใดไปจั่งใด มันสิเข้ามาใกล้หมู่บ้านเฮาบ่จั่งซี้นะคะ ผู้เสียชีวิตก็ ผู้บาดเจ็บก็หลายเนาะ คือแบบมาแบบบ่ได้ตั้งโตนะจ๊ะ เห็นแล้ว โอ้ ผู้เฒ่าเด็กน้อยเนาะ แล่นกันระหวาดหวั่นค่ะ เห็นแต่ประเทศอื่น เห็นแต่ข่าวประเทศอื่น บ่คิดว่าสิมาเจอประเทศเจ้าของ บ่สิมาเจออยู่ใกล้ๆหมู่บ้านเจ้าของเนาะ ตอนก่อนหน้านี้ก็ติดตามข่าวเนาะ อิสราเอล ติดตามข่าวประเทศ แบบว่าเพิ่นมีสงครามอะนะคะ เห็นคนไทยเฮาหนีตายจ้าละหวั่นเนาะ ตอนที่เกิดสงครามอยู่อิสราเอลเนาะค่ะเนาะ บัดมาเจออยู่เมืองไทยเฮาแฮ่งหดหู่ไปใหญ่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะค่ะเนาะ <coughs> คือว่าแล้วเนาะ คิดไปกะสงสารเนาะค่ะ สงสารผู้เสียชีวิต สงสารผู้อยู่ในเหตุการณ์ จักสิไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะ แม้กระทั่งงัวควายก็ยังโดนเนาะค่ะเนาะ <coughs> เว้ามาก็หดหู่ใจเนาะค่ะ นั่นล่ะ ปีนี้ทางบ้านตีนะคะ ไอ้ลูกมดเตะ เห็นพี่ลาวว่าเนาะ ผลไม้ป่าลูกมดเตะนะคะ ก็บ่หลายเด้อจ้ะ คือก่อนหน้านี้มันอากาศมันบ่ดี คือมันหนาวเนาะ บัดก็มา พอหนาวไปแล้ว หนาวก็คือแบบมีฝนตก มีอากาศบ่ดี มันเถาะ แล้วตัวผึ้งตัวหยังมันก็ <coughs> บ่หลายนะคะ มันก็บ่จับมันเนาะ มันก็บ่อันนั้นนะ ผลไม้มันก็บ่จับ มันร่วง บัดนี้ คือแบบผลไม้มันช็อกกับอากาศนะคะ บัดทีนี้พอมาอากาศร้อนปุ๊บ มันก็ร่วง แม้กระทั่งผลไม้บ้านของบ้านเนี่ยค่ะ ก็ร่วง พอเพิ่นติดมาเริ่มสุก เพิ่นก็ร่วง แบบว่าเพิ่นเป็นอันนี้ไปเลยนะคะ ก็บ่รู้ว่าปีนี้สิเป็นจั่งใดเนาะ <coughs> แต่พี่เพิ่นก็ไปอยู่ค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้หลายนะคะ แต่ว่าผลไม้อาจจะแพงค่ะ ผลไม้ป่าปีนี้เนาะ อาจจะแพงอยู่ เพราะมันอาจ ถ้ามัน <coughs> ผลไม้มันบ่หลายเนาะ มันหายากจั่งซี้ มันก็สิแพงตามอันนี้เพิ่นนั่นล่ะ แต่มันก็ควรจะแพงได้แล้ว เพราะว่าค่าน้ำมันเนาะ เฮาไปเก็บ ทุกอย่างมันขึ้นหมดนั่นนะคะ สิมาขายราคาเก่าทุกปีทุกปีมันก็จะบ่ได้เนาะ ก็ต้องขึ้นแหน่จักหน่อย <coughs> ไว้คนเก็บมีแฮงใจแหน่ค่ะ เพราะเฮาไปเนี่ยบ่แม่นแต่อันนั้นเด้ บ่แม่นว่าแต่อันไปเก็บ แม่นอยู่ค่ะ ของฟรีในป่าเนาะ แต่บางเทื่อมันหายากเด้ มันก็ต้องตระเวนหา ขับรถหา บัดทีนี้แฮ่งไปไกลหน้า แฮ่งเสียค่าถนนหนทางหลาย ค่าน้ำมันเนาะ นะคะ บ่สิเป็นเห็ดเป็นผลไม้คือกันค่ะ ถ้าปีใดมันบ่ค่อยมี มันอึด มันก็อาจจะราคาดีแหน่เนาะ สิคือของบ้านเฮานะคะ ของมันหายาก มันคนก็สิต้องการหลาย เพราะว่าผลไม้มันบ่มีเด้ เขาเจ้าก็ซื้อกินดีกว่าสิ ดีกว่าไปหาเนาะ พี่ลาวก็ชวนอยู่ค่ะ แบบยามใดมื้อใดว่างก็ไปเก็บผลไม้กัน ลาวว่า ตี้ก็เบิ่งมื้อนี้เจ็บ ทรงเจ็บขาแม่นจ้ะ เฮ็ดงานไป เมื่อคืนนอนผิดท่า ได้บ่ ทรงเจ็บขา อัน เมื่อวานกลับมาเลิกงานกลับมาก็มานอนเนาะ นอนถึง 3 ทุ่มก็ลงมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินจักหน่อย ขึ้นไปนอนใหม่บัดทีนี้ นั่นล่ะ ระบมบัดทีนี้ รู้สึกว่าปวดขา <coughs> เป็นอยู่เฮาย่างเนาะ เฮ็ดงานมันก็ย่างนะคะ ย่างโซนนั้นโซนนี้ มันก็ปวดขา ขนาดเฮ็ดแต่งานซื่อก็ยังเจ็บขาพี่น้องเอ้ย หาย่างขึ้นเขา ลูกสูงๆ สิจั่งใดบัดทีนี้ <coughs> โอ้ย จะหายามากินเนาะ เสียงแหบเสียงแห้งหมดละ น่าจะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็มาทักมาทายกัน เพราะบ่ได้หายหน้าหายตาไปหลายดน ก็เห็นข่าวก็หดหู่ใจเนาะ ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะ กระบอกเสียงหนึ่งเป็นกำลังใจให้ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์นั่นล่ะค่ะ จักสิว่าจั่งใดเนาะ <sighs> จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เนาะ ตี้ก็จะขอโตเฮ็ดนี่ค่ะ พวกของนี่ก่อน แล้วก็สิเอาไปล้าง ล้างก็สิแช่แข็งเลยค่ะ บ่ต้มเด้อจ้ะ แช่ไปสดๆ นี่ล่ะ ก็สิเอาน้ำใส่จักหน่อยนะคะ น้ำเปล่าเฮานี่ล่ะใส่ แล้วก็มัดถุง มัดถุง เฮ็ดเป็นถุงไว้ ยามเฮาสิกินใส่กงใส่แกงจั่งซี้นะคะ มันก็สิเขียวหอมคือเก่า ยิ่งเป็นแมงลักนี่ค่ะ กินจะแบบหอมคือเก่า ไว้ใส่แกงเห็ดเฮาจ้ะ ยามถึงฤดูกาลเก็บเห็ดก็สิได้เอามาใส่แกงเห็ดเนาะ ส่วนผักอันนี้มันก็บ่ได้กิน มันก็บ่คือโหระพาเฮาดอกค่ะ แต่ว่าก็พอได้อยู่ พอได้ถูได้ไถ พอได้ใส่ มันมีหยังเขียวๆ นะ เติมสีสันเข้าไป เดี๋ยวปีใดก่อน เดี๋ยวสิหาอันพันธุ์มาปลูกใหม่ค่ะ แต่ว่าปีหน้าอาจจะเพาะ บ่เพาะเร็วค่ะ พวกโหระพาแมงลักนี่ อาจจะเพาะเดือนมีนาเมษาก็สิทันเนาะ เพราะว่าผักส่วนใหญ่มันผักหน้าร้อนจ้ะ ผักเมืองไทย แต่อากาศมันร้อนมันพุ่งหรือตัวจ้ะ แมงลักนี่ปลูกง่ายที่สุด กับโหระพา กะเพรา คันมันอันนั้นเพาะจั่งเดือน 5 จั่งซี้ เดือน 5 เดือน 6 ก็พอได้กินอยู่ ตอนนี้กำลังเริ่มงามเลยของตีน่ะ กะเพราเนาะ เดี๋ยวอันนั้น ตอนนี้ถั่วฝักยาวตีกำลังจับลูกหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งให้เพิ่นใหญ่ก่อนค่ะ นั่นล่ะเลยต้องให้น้ำเพิ่นเรื่อยๆ เพราะย้านเพิ่นอันเหี่ยวแดดตายจั่งซี้นะคะ แล้วก็บ่ติดเนาะ ก็เลยต้องไปจอบเพิ่นบ่อยๆ ที่จริงการมันก็ไปเสียบได้อยู่เนาะ แต่ว่าบ่เฮ็ดละค่ะ มันอึดน้ำ บ่มีเวลานำแหละ อีกจักหน่อยก็สิว่าเข้าปงเข้าป่า เก็บหอกเก็บเห็ด ก็สิบ่ได้มีเวลาดูแลผักปานใด โอเคค่ะ เว้าหลายยายห่างเนาะ เว้าไปก็เฮ็ดยาวไปเรื่อยอีกนะคะ คลิปนี้ก็เว้าไปแค่นี้นะจ๊ะเนาะ ตีก็จะลาพี่น้องเฮาไปแล้วนะคะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ค่อยมาว่ากันเนาะว่าสิเฮ็ดจั่งใด เฮ็ดอิหยังให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย